ก็สวัสดีครับทุกคนก็มาพบกับช่องบังรุสต่อนกป่านะครับผม จัดเฉลยมาสองแต้มนะครับผมเฉลยลูกเสือหมดเลยนะครับนู่นอีกแต้มหนึ่ง นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะปลดก่อนนะครับผมคนหลุดนะครับ คนหลุดปลดก่อน ก็นี่ครับจะเป็นแต้มหนึ่งคนหลุดหมดเลยนะครับทุกคนนี่ ตกใจนะครับผมนี่ คนหลุดนะครับผมก็ไม่ได้แกล้งนะครับผมมันหลุดเองนะครับ ก็ลองจำดูก่อนนะมันร้องก็เอาไว้นะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้เน้นลูกเสือไปก่อนนะครับผม มันจะหัดง่ายกว่าก็เต็มนี้ ลูกเสือของแท้นะครับผมนี่ นะครับผม ตีนยังไม่ขึ้นเกล็ดเลยนะครับ ลูกนกดูหางนะครับผมดูเลยนะครับ นี่ หางลูกนกนะครับผม ก็สองแต้มจัดมาเบาๆนะครับผมแต่แต้มนี้รักมากนะครับผมเพราะได้ยินทุกวันนะครับเสียงแต่ว่าไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับผม หางหลุดกับหมดนะครับผมอย่างเซ็ง ขนหลังหลุดหมดนะครับผม หลุดแบบขาวไปเลยนะครับผมตรงหลัง ก็แฝนตั้งไว้ก่อนนะครับเผื่อมันร้องนะครับทุกคน แฝนตั้งไว้ นี่นะครับ แฝนไว้ก่อนนะครับเผื่อร้อง ก็จะเน้นนกถิ่นนี้นะครับผม ถิ่นเจ้าสไตล์นะครับผมเน้นนกถิ่นนี้มากกว่านกถิ่นอื่นนะครับผมเพราะว่า เสียงมัน ชัดเจนเลยนะครับทุกคนเสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับผมเอาไม้ไว้โยนเพลงกันนะครับผม นี่ส่วนมากก็จะเป็นนกถิ่นหน้าบ้านหมดเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนู้น แล้วก็นู่นไอสไตล์นะครับผมหน้าบ้าน ก็ไอหืนก็ถิ่นนี้เหมือนกันนะครับผม ร้องดีนะครับผมเสียงหนักแน่น ถิ่นนี้ นะครับ เหลือมีเพียงไออ้วนตัวเดียวนะครับผมที่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นกถิ่นนี้นะครับไออ้วนเป็นนกถิ่นถิ่นนกดุนะครับผมต่อยากนะครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นไอ ไอหืนนะครับนกต่อ นะครับไม่ค่อยคุ้นนะครับผม แต่เสียงชัดเจนแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม